อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอขุนหาญมาเดิน มาเดินชมตลาดเขาเรียกตลาดอะไรครับ ตลาดถนนคนเดินนะครับ นี่ครับตลาดถนนคนเดินของอำเภอขุนหาญนะครับ อยู่ข้างๆกับวัดศรีขุนหาญเนี่ยครับ อยู่ข้างๆเขาจะมีทุกวันจันทร์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรขายมั่งนะครับ ตรงนี้มีอะไรครับขายยำมะม่วงเลยครับยำมะม่วงแล้วมียำอะไรครับด้วยครับนั่นน่ะ
ตะลิงปิงมี
โอ้ตะลิงปิงนะครับยำมะม่วงตะลิงปิงนะครับคุณผู้ชมน่าอร่อยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันบ้างนี่ไม่มีอะไรกันบ้างทางนี้โอ้ตรงนี้ข้าวเหนียวปิ้งเลยครับนี่ทางนี้เนี่ยโอ้ข้าวเหนียวปิ้งนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินต่อนะครับอ่ามีอาหารการกินเยอะเลยครับที่นี่นะครับ ถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาทางดูทางนี้มีอะไรมั่งลูกชิ้นปลาระเบิด
หอยทอดสามสิบบาทแล้ว
อ่าอ่ะทางนี้ขายปลาส้มนะครับ ทางนั้นครับนี่ปลาส้ม เออปลาปลาส้มยโสธรหนูก็มาไกลถึงศรีสะเกษเลยทีนี้อ่ะมาดูกันครับอู้ไข่น่ากินครับคุณผู้ชม
พวงไข่ไก่ใต้น้ำค่ะ
อืมพวงไข่ไก่ใต้น้ำนี่น่ากินจังเลยถุงละเท่าไหร่ครับแบบนี้
ห้าสิบบาทจ้าปลาดุกไม่มีหัวนะจ๊ะ
โอ้ห้าสิบบาท โอ้น่ากินมากเลยครับ คุณผู้ชม อ่า นี่มาดูอุ้ยไส้กรอกก็น่ากินครับคุณผู้ชมครับ อือหือเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันต่อครับ อ่ะอ่ะนี่ครับถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าทางนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะมืดแล้วครับเขาใกล้จะเก็บแล้วหรือเปล่านะครับ มาก็คนก็เริ่มห่างๆแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับอ่ะโน่นครับ ยาวไปทางโน้นแหละครับนี่ขนมน่ากินทีเดียวครับ คุณผู้ชม ถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากใส่หน้ากากอนามัยช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับมาล่าซูโม่นะครับ ทางนี้อ่ะทางนี้ก็เป็นขนมปังนะครับ เขาเริ่มตั้งแต่กี่โมงนะครับ นี่ถนนคนเดินเนี่ย
บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามเลยเหรอครับ แล้วเลิกกี่โมงครับทีนี้
ทุ่มหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่ก็ประมาณนี้ก็ใกล้จะเลิกแล้วใช่ไหมนี่โอ้ผมมาช้าไปครับถ้างั้นขอบคุณครับโอ้เรามาช้าไปนะครับเขาเริ่มตั้งแต่บ่ายสามเลย ตรงนี้น้ำดื่มเพื่อสุขภาพโอ้มีทุกอย่างเลย
ค่ะ
มีมีทุกอย่างเลยแหละครับโอ้นี่กับข้าวก็มีทุกอย่างเลยคุณผู้ชม อืมอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อ มีควันขโมงเลยคุณผู้ชม อ่ะตรงนี้ขายอะไรครับนี่ควันขโมงเลยอ่ะ วัยรุ่นถ้าจะชอบนะครับควันขโมงเลยตรงนี้ไส้กรอกนะครับ นี่น่าทานทีเดียวนะครับลูกค้าก็เยอะนะครับตรงนี้ อ่ะเดินเดี๋ยวเดินไปดูเขาใกล้จะเก็บแล้วครับ จริงๆถนนคนเดินของอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับเริ่มบ่ายสามโมง แล้วก็จะเก็บประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ซึ่งผมมาตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับคุณผู้ชมใกล้ที่จะเขาจะเก็บแล้วครับ นี่ครับ
ไม่ตี
อ่ะ
อายเอ้ยยัง
หมอลำครับ
น้องเอาน้องเอา
หมอลำ
อยากฟังคำเบา
อ่าน่าจะสุดแล้วครับคุณผู้ชมครับตลาดถนนคนเดินขุนหาญนะครับวันนี้ผม
คำหวานจา ก เอา
ผมมาดึกเกินไปนะครับเขาประมาณสักทุ่มหนึ่งเขาจะเก็บแล้วนะครับ
เจ้า เจ้า ลุง กันด้วย
เดี๋ยวจะเดินกลับไปทางโน้นครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่บ่ายสามนะครับ
ไมตรี และอาจ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็น บาติ บาติน้อง